สวัสดีค่ะใน My doctormate นะคะ วันนี้ยิ้มมานั่งอยู่หน้าคลินิกเด็กค่ะ แต่ยังไม่มีเด็กและก็ไม่มีคุณหมอนะคะ แน่นอนอยู่ใน My doctormate ต้องมีแต่เฟอร์นิเจอร์คลินิกค่ะ แล้วก็เคาน์เตอร์ที่อยู่แบบข้างๆ ยิ้มแบบอยู่ข้างๆ ให้พอเห็นแวบๆอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าก็น่าจะรู้สึกได้ว่าแบบสดใสจังเลย คุณยิ้มสดใสสีเหมือนโลโก้ My doctormate เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือความตั้งใจของเรานะคะ เรามีความรู้สึกว่าสีฟ้ามันเป็นสีที่แบบ สดใสได้แต่ไม่ฉูดฉาด รู้สึกเย็นได้ รู้สึกร้อนก็ได้เหมือนกันนะคะ เวลาตอนนี้ถ้ามองออกไปที่ท้องฟ้าตอนนี้รู้สึกร้อนมากเหมือนกัน วันนี้ในคลินิกเด็กค่ะ การที่จะเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เลือกสีเลือกโทนสีให้อยู่ในคลินิกเด็กนะคะ จริงๆยิ้มอาจจะ สามารถที่จะบอกเล่าแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการแบบคุณลูกค้าต้องเลือกสีนั้นสีนี้ดีไซน์นั้นดีไซน์นี้ แต่เชื่อไหมคะว่าต่อให้ยิ้มพยายามเล่ามันก็อาจจะไม่เหมือน master designer วันนี้มี master designer นะคะมานั่งด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปชมเคาน์เตอร์ยิ้มอยากให้เขาว่ามาแนะนำสั้นๆ จบ สั้น <laughs> เอาสั้นไป <laughs> ให้เขามาแนะนำสั้นๆ ให้เขามาเล่าดีกว่า เพราะว่ามีผลงาน masterpiece ของเขาอยู่ชุดหนึ่งนะคะ ที่ออกแบบให้กับคลินิกเด็กของคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็น reference ให้ลูกค้าที่เป็นคลินิกเด็กหลายๆที่เลยก็จะบอกว่าขอแบบนี้ ขอแบบนี้ ขอแบบนี้ ขอแบบนี้นะคะ แปลว่ามันโดนใจ แปลว่าดีไซน์หรือว่าสิ่งที่เราออกแบบเนี่ยลูกค้าเห็นแล้วมีความรู้สึกว่ามันคู่ควรกับการนำไปตกแต่งในคลินิกเด็กนะคะ วันนี้ไม่ได้เตรียมภาพมาแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะหาภาพบางส่วนคอมเมนต์เอาไว้ใต้ไลฟ์นี้ให้นะคะ อย่างน้อยๆเป็นไอเดียให้ลูกค้าที่กำลังเปิดคลินิกเด็กจริงๆ ทีนี้ยิ้มถาม master designer ดีกว่าว่าเวลาที่เราจะออกแบบดีไซน์เฟอร์นิเจอร์หรือเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่ไปวางในคลินิกเด็กเนี่ยมันมีอะไรให้เรานึกถึงบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่รู้สึกว่าเออมันต้องแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สีก่อนเลยอันดับแรกสีใช่สีแล้วก็การตกแต่งต่างๆให้เหมาะกับเด็กที่สุด
เรื่องสี อ่า
อืมก็จะเป็นสีอ่อน
สีถามว่าเรื่องสีจำเป็นไหมว่าต้องเป็นสีฟ้าหรือว่ามีสีอะไรอีกบ้างคะ
ๆไม่จำเป็นก็ชมพูก็ได้เขียวก็ได้ฟ้าก็ได้หรือไม่ถ้าแบบว่าเป็นแบบ เป็นคลินิกที่แบบเฉพาะทางหน่อยๆเขาก็จะมีสีของเขาเองอย่างเช่นว่าเป็นน้ำเงินเข้มเราอาจจะไปตัดกับสีไม้อ่อนอะไรเงี้ยก็ต้องดูธีมของเขาอีกทีหนึ่งก็จะออกแบบตามธีมของลูกค้าว่า ตัวคอนเซปต์ของเขาอะมันเป็นสีอะไรแล้วก็ถามความลูกค้าไอ้ถามความต้องการของเขาเราก็จะเอามาแกะ เป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
ทีเนี้ยถ้าพูดถึงเรื่องสีเนี่ยใน My Doctor Mate ของเราเนี่ยนอกจากตัวเคาน์เตอร์ถ้าเกิดว่ามีองค์ประกอบที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ส่วนอื่นๆเลยสมมุติว่าในคลินิกเราไม่ได้มีแค่เคาน์เตอร์ต้องมีตู้ที่สต็อกยาต่างๆหลายๆอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่เราเลือกให้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นเป็นสีเดียวกันเนี่ยมันดูเยอะเกินไปไหมอย่างเช่นอันนั้นก็ฟ้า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 มันดูเยอะเกินไปไหมหรือจริงๆแล้วมันควรเป็นแบบนั้นเพราะมีความรู้สึกว่ามันเข้ากัน
แล้วแต่ลูกค้านะคะเพราะว่าถ้าบางคน ถ้าลูกค้าเขาต้องการจะให้มันเด่นอะสมมุติว่าต้องการให้โซนต้อนรับมันเด่นเราก็จะเลือกเคาน์เตอร์ให้เป็นสีตู้เราก็จะเลือกเป็นสีพื้นหรือไม่ก็สีไม้ เพื่อที่จะให้มันตัดกันแต่ถ้าลูกค้าบางคนเขาบอกว่า
อ๋อ
เอ่อหมออยากได้ให้มันแบบเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลยก็จะเลือกเฟอร์เป็นสีเดียวกันก็ได้แล้วเราก็จะไปตัดกันที่สีอื่นอย่างเช่นกำแพงหรือพื้นอย่างเงี้ยก็ให้มันตัดกัน
อืมอันนี้เป็นไอเดียในการเลือกสีสันเฟอร์นิเจอร์ว่าสมมุติมีเฟอร์นิเจอร์มากกว่าหนึ่งชิ้นในบางครั้งลูกค้าก็มีความรู้สึกว่าจำเป็นต้องเป็นสีเดียวกันทั้งเซตแต่ในบางครั้งลูกค้าก็เอ๊ะคุณยิ้มมันเยอะไปไหมถ้าธีมคือเป็นสีฟ้าเลือกเคาน์เตอร์ต้อนรับสีฟ้าแล้วถ้าตู้เอยเตียงเอยก็ฟ้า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 หมดเลยเนี่ยมันจะดูเลี่ยนเกินไปไหมวันนี้ Master Designer ก็ให้ไอเดียว่าถ้าเรามีความต้องการว่าตรงจุดต้อนรับเนี่ยส่วนที่เราต้องการให้เป็นแบบชูโรงเป็นพระเอกเป็นนางเอกอาจจะเป็นณเดชน์หรือยาย่าก็ได้มันจะต้องโดดเด่นเราก็ควรจะให้ตัวเคาน์เตอร์ต้อนรับนะคะเป็นสีสันนั้นๆที่เราต้องการส่วนเขาเรียกว่าเฟอร์นิเจอร์อื่นๆมันสามารถให้ สอดคล้องไปกับการตกแต่งอื่นๆได้เป็นสีพื้นสีสว่างๆสีขาวๆหรือลายไม้สีอ่อนๆก็เป็นไปได้นะคะแต่ทั้งหมดที่เล่ามานะคะเป็นเพียงสิ่งบอกเล่าวันนี้นะคะก็เอาเป็นแค่ว่าแบบไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะไหนๆมานั่งนะคะเป็น prop อยู่บนสตูลูกเต๋าให้ยิ้มแล้วนะคะก็สัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆอยากจะบอกว่าเวลาที่ลูกค้าทักเข้ามาแล้วก็ได้เห็นตัวเฟอร์นิเจอร์ได้เห็นแบบ สาม ดี นะคะที่เราส่งให้ลูกค้าได้ชมหรืออะไรอย่างเงี้ยมาจากคุณฝนนะคะที่จะเป็นผู้วาดเป็นคนเขียนแบบออกแบบทั้งหมดนะคะยิ้มสิ่งที่ยิ้มทำได้และดูแลลูกค้าได้ดีนะคะนั่นก็คือพูด <laughs> พูดนะคะคือคือพูดพูดเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ายิ้มจะพูดอะไรต่อไปกับเคาน์เตอร์สำหรับคลินิกเด็กชุดนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าชุดนี้เป็นชุดที่ยิ้มรีวิวไปก็หลายรอบแล้วแหละเป็นรุ่น DM หนึ่งศูนย์ห้าสาม หนึ่งศูนย์ห้าสาม จดไว้เลยค่ะหนึ่งศูนย์ห้าสาม สองตัวท้ายก็ <laughs> ก็อาจจะทำให้คุณได้เฟอร์นิเจอร์ฟรีไปในบางงวด <laughs> หนึ่งศูนย์ห้าสาม ค่ะ DM หนึ่งศูนย์ห้าสาม ตัวนี้ยิ้มเคยรีวิวในลักษณะที่เป็นลายไม้ตรงเขียวไอ้ตรงฟ้าๆเนี่ยอุ้ยสีเขียวกับสีฟ้าแยกไม่ออกนี่ รุ่นหม่ามาหรือเปล่า <laughs> หลายๆคนบอกว่ารุ่นพ่อแม่เรานะคะ เขียวกับฟ้ากับน้ำเงินเนี่ย เดียวกันหมดเลยนะคะ อันนี้นอกเรื่องอ่ะอันนี้สีฟ้าฟ้ายิ้มเคยรีวิวนะคะ ตรงตรงที่เป็นไม้ละแนงเนี่ยจะเป็นโทนลายไม้หมดเลยลายไม้เข้มๆอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นลายไม้เหมือนที่ลูกค้าเห็นตรงเนี้ยอ่าสิ่งที่ได้จะรู้สึกเรียบร้อย สุภาพ สุขุม รู้สึกแบบ รู้สึกไปในเชิงความเรียบร้อยอะความแบบกริบความแบบเนี้ยบอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้มี feel เรื่องสนุกสนานไม่ได้มี feel แบบรู้สึกแบบยิ้มได้อะไรได้นะคะ พอเราแค่เปลี่ยนสีมาเป็นสีฟ้านะคะ เราก็รู้สึกแบบอยู่ดีๆก็อาจจะหัวเราะก็ได้ <laughs> อยู่ดีๆเอออยู่ดีๆเรามีความรู้สึกว่ามันสามารถสนุกได้ สามารถสดใสได้ ซึ่งเวลาที่เป็นคลินิกเด็กแน่นอนยิ้มอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของจิตวิทยาเด็กเท่าไหร่นะคะว่า สีอะไรมันอาจจะส่งผลอะไรใดๆ แต่ในแง่ของความสดใสความน่ารักยิ้มมีความรู้สึกว่าสีสันในเชิงพาสเทลอาจจะไม่ต้องเป็นสีฟ้าอ่อนก็ได้นะคะ แบบเป็นสีเขียว เป็นสีแบบ สีเหลือง ชมพูอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถให้ feeling เราได้หมด เพราะว่ายิ้มเป็นหนึ่งคนที่แบบเวลาเห็นสีสันพวกนี้จะมีความรู้สึกว่าแบบ สดใสอ่ะมันมีความรู้สึกแบบ เอ่ออยู่เฉยๆฉันก็รู้สึก summer ขึ้นมารู้สึกแบบสว่างรู้สึกสดใสได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมาะที่จะอยู่ในคลินิกเด็กเพราะในคลินิกเด็กที่ยิ้มเห็นของลูกค้าในบางที่อะค่ะนอกจากในโซนที่ตรงนี้มันเป็นโซนสำคัญก็คือโซนเวชระเบียนเนาะก็จะมีเจ้าหน้าที่ทำงานหรือใดๆแต่บางที่บางคลินิกยังมีโซนที่เป็นแบบเป็น playland เอาไว้ให้ เด็กเล่นนู่นนี่ระหว่างรอหรืออะไรใดๆนะคะเวลามองมามันดูน่ารักมันดูสดใสมันดูแบบ มันควรจะเป็นอย่างนี้คลินิกเด็กอะแบบเข้าไปแล้วแบบ สีขาวล้วน ลายไม้แบบ เข้มสำหรับยิ้มมันมีความรู้สึกว่ามันดูเรียบร้อยสุขุมเกินไปที่มันจะแบบ สำหรับของอะไรที่เราจะให้เด็กอะไม่งั้นคิตตี้ไม่สีชมพูหรอกว่าไหมคะ ถ้าคิตตี้สีน้ำตาล คิตตี้สีน้ำตาล ก็จะดู สวยแล้วมั้ง <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นสีสียิ้มมีความรู้สึกว่ามันสดใสแต่พอพูดถึงแค่เรื่องสีฟ้ามันอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักที่ทำให้เคาน์เตอร์ตัวนี้เหมาะที่จะอยู่ในคลินิกเด็กนะคะเดี๋ยวยิ้มจะบอกในจุดอื่นๆที่มีความรู้สึกว่าอ๋ออยากให้ลูกค้าเห็นภาพตามด้วยเวลาเป็นคลินิกเด็กค่ะ เด็กนี่ก็จะ control อะไรไม่ได้ สมมุติถ้าเราเป็นเคาน์เตอร์ที่มีลักษณะแบบมี step เตี้ยแบบครึ่งหนึ่งสูงครึ่งหนึ่งเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในมุมของยิ้มนะคะในส่วนเตี้ยสมมุติว่าถ้าเรามีการวาง display อะไรบางอย่างวางป้ายประกาศอะไรบางอย่างหรืออะไรก็ตามนะคะถ้าเราไม่ได้ระวังมากพอหรือว่ามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆบางทีอาจจะเข้าถึงในส่วนนั้นอาจจะหยิบจับอะไรที่เขาไม่ควรหยิบหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุได้แต่ถ้าเรามีบาร์สูงตลอดทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็อาจจะไม่สามารถที่จะลุกล้ำมาหยิบมานู่นมานี่มาซนอะไรตรงนี้ได้มันก็มีความรู้สึกว่าเออเวลาเป็นคลินิกเด็กเนี่ยต่อให้จะรู้สึกเข้าถึงง่ายสดใสสว่างเป็นสีฟ้า แต่ก็ควรให้เข้าถึงยากแบบการเข้าถึงที่มันจะมาหยิบได้โซนหยิบจับต่างๆนานานะคะ ตรงนี้มันคือความปลอดภัยของเด็กด้วยแล้วก็คือความเรียบร้อยของการดูแลภายในการจัดการของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลตรงเคาน์เตอร์นี้ด้วยเดี๋ยวยิ้มจะเข้าไปยืนข้างในค่ะว่าเวลามีบาร์สูงแบบนี้แล้วเนี่ยก็ยังเป็นมิตรกับเด็กนะคะ เป็นไงคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองมาเราจะได้สื่อสารกันเฉพาะผู้ใหญ่ดูรายละเอียดเอาเวชระเบียนมากางเอายามาวางจ่ายยาได้ใดๆนะคะอย่างน้อยๆน้องๆอะค่ะไม่สามารถที่จะหยิบคว้าอะไรที่มันอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่ามันค่อนข้างสูงมีบาร์สูงยาวตลอดแนวอันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่ยิ้มพยายามแนะแนะนำลูกค้าแต่สมมุติว่าถ้าการทำงานของเจ้าหน้าที่จริงๆอยากให้มีส่วนเตี้ย เพื่อคัดกรองเพื่อวัดไข้หรือเพื่อใดๆอันนั้นโอเคก็สามารถจัดสรรได้แต่อันเนี้ยสำหรับ key ของเคาน์เตอร์ชุดเนี้ยก็ตั้งใจว่าควรจะเป็นบาร์สูงยาวทั้งหมดเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็เกิดการ organize ได้ง่ายทีเนี้ยมาถึงลายด้านหน้าเมื่อกี้มันมีระแนงไม้สีฟ้าๆเนอะตลอดตัวเคาน์เตอร์แต่ทีเนี้ยถ้ามีระแนงทั้งหมดมันก็จะ plain มากๆแล้วลายที่ตกแต่งด้านหน้าค่ะเราเลือกให้มันเป็นสีขาวแล้ว shape ของมันเนี่ยเห็นแบบนี้ก็ยังแอบแบบมีโค้งเล็กๆนะคะด้านนี้ก็มีโค้งเล็กๆออกคนละด้าน <laughs> ด้านนี้ก็มีโค้งเล็กๆเป็นคนตลก <laughs> อ่ะเนี่ยตรงนี้เห็นไหมคะก็จะโค้งเบาๆแล้วก็ลวดลายก็จะโค้งไปทางด้านนั้นนะคะตรงนี้มันแบบเออมันนอกจากที่จะมีไม้ระแนงถ้ามองไปมันก็จะรู้สึกแข็งเกินไปเราเติมความอ่อนช้อยด้วยลวดลายสีขาวที่มีมุมโค้งด้านนี้ค่ะถูกแล้วค่ะรอบนี้จำได้นะคะนี่ขนาดมีหน้าจออยู่ข้างหน้านะคะลูกค้า ดิฉันยังเดินไปผิดฝั่งเลยนะคะอ่ะ key แรกที่ยิ้มบอกเมื่อกี้นะคะคลินิกเด็กเวลาเป็นบาร์ยาวตลอดแนวทั้งหมดก็จะทำให้ไม่มีส่วนเตี้ยที่เด็กอาจจะมาหยิบจับต่างๆนานาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะกับสองนะคะนอกจากลายไม้คือไม้ระแนงเนี่ยมันเป็นไม้ตรงๆเนาะเราติดลงไปตกแต่งไปบนตัวเคาน์เตอร์เนี่ยมันจะเป็นไม้ตรงๆซี่ๆเป็นเส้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 นเรียงยาวกันไปเลยเนี่ยถ้าไม่มีลวดลายมาตกแต่งข้างหน้าเหมือนสีขาวที่ลูกค้าเห็นเนี่ยมันจะขาดความแบบละมุนละไมอ่อนช้อยทันทีแต่พอดีไซเนอร์นะคะนำแบบแล้วก็นำลายสีขาวๆเนี้ยมาวางมันก็ทำให้อ๋อโอเคดูนุ่มนวลดูเหมาะกับสีดูพาสเทลดูนุ่มนวลละมุนละไมขึ้นมาทันทีและเคาน์เตอร์ตัวนี้นะคะนอกจากฟังก์ชันที่ยิ้มบอกไอเดียของการตกแต่งลายข้างหน้าเนี่ยยังมีการตกแต่งไฟ แอล อี ดี ด้วยใช่ไหมคะ เปิดหรือยังอ่าโอเค อันนี้นะคะตอนนี้แสงมันสว่างมากๆแต่ว่าขอบขาด้านล่างนะคะจะมีไฟ แอล อี ดี ตกแต่ง อ่าเห็นใช่ไหมคะ ซึ่งเวลาที่เราเอาไปวางอยู่ที่ด้านหน้าคลินิกอะค่ะมันจะแบบทำให้ตัวเคาน์เตอร์มันโดดเด่นขึ้นมายิ่งเวลาเราเดินไฟที่ขอบล่างสิ่งที่ได้มันจะเหมือนเป็นการ แบบทำให้ตัวเคาน์เตอร์มัน pop up ขึ้นมามันมีไฟอยู่ด้านล่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไฟ แอล อี ดี บอกตามตรงว่าใช้งานง่ายมากๆเพราะว่าเราเดินไฟเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วไปถึงลูกค้าค่ะแค่ไปที่การไฟฟ้า <laughs> ไม่ต้องไป แค่มีเต้าเสียบอยู่ที่บ้าน แค่ลูกค้ามีเต้าเสียบอยู่ที่บ้านนะคะ เราอะมีปลั๊กตัวผู้เราเดินไว้ให้แล้ว ลูกค้าก็แค่เสียบเข้าไฟบ้านนะคะ ที่ตัวเคาน์เตอร์ยิ้มมีสวิตช์เปิดสวิตช์ปิดให้อยู่แล้วเรียบร้อย พอถึงเวลานะคะ อยากจะเปิดใช้งานก็กดเปิดกดปิดเหมือนไฟบ้านที่เราใช้งานเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้องเจ้าหน้าที่หรือว่าทีมงานที่เราทำงานอยู่ที่ตัวเคาน์เตอร์ก็สามารถทำงานได้อย่างสะดวกสบาย เปิดใช้งานด้วยตัวเองไม่ต้องกังวลอะไรใดๆ การใช้งานคือง่ายๆ แล้วก็ชุดนี้นะคะ เตรียมไปส่งลูกค้าจริงๆแล้วเนี่ยเหมาะที่จะเป็นคลินิกเด็กมากๆ แล้วก็เหมาะที่จะส่งต่างจังหวัด เพราะอันนี้เป็นหนึ่งดีไซน์นะคะ ที่การจัดส่งไปต่างจังหวัดลูกค้าไม่ต้องประกอบงาน ไปถึงลูกค้าแกะแล้วก็วางใช้งานได้เลย ยิ้มส่งไปต่างจังหวัดมาหลายชุดละ ลูกค้าก็รู้สึกว่าแบบเออมันสะดวกนะ เราอยากเปิดคลินิกเนี่ยเราสั่งเคาน์เตอร์มาหนึ่งชุด เราไม่ต้องกังวลว่าเราจะประกอบยังไง เราจะจะแบบ จะประกอบยังไงอะเหมือนเราซื้อเฟอร์นิเจอร์มาสักชิ้นหนึ่งใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ้มจะห่อแล้วก็แพ็คไปทั้งตัวแบบนี้นะคะ ไปถึงอะค่ะ ลูกค้าอยู่ที่ไหนขนส่งเขาก็จะนำไปส่งหาลูกค้าตามที่อยู่ที่ลูกค้าให้นะคะ จริงๆแล้วก็ให้เป็นที่อยู่คลินิกเลยนะคะ เขาจะได้ไปส่งถึงที่นั่น ไปถึงก็แกะแล้วก็วางเข้ามุมที่เราจะใช้งานได้เลย ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบ คุณยิ้มต้องมีสว่านไหมต้องมีน็อตมีตะปูอะไรใดๆ ไม่ต้องนะคะ เราประกอบไปให้อย่างเรียบร้อยแม้กระทั่งไฟ แอล อี ดี นะคะ ก็แค่กดเปิดปิดสวิตช์ก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องเดินไฟไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเป็นคุณหมอผู้หญิง สามารถสั่งไปได้ ไม่ต้องกังวลในเรื่องที่ว่าเราจะสามารถจัดการได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคุณหมอผู้ชายก็สามารถสั่งได้ เพราะว่ามันสะดวกทำให้คุณมีเวลาไปทำอย่างอื่นนั่นเอง และการเป็นคลินิกเด็กอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีแค่เคาน์เตอร์ ถ้าลูกค้าอยากได้ส่วนอื่น ในห้องตรวจ เคาน์เตอร์หัตถการ เคาน์เตอร์ที่มีอ่าง ตู้เก็บของ ตู้จัดยาที่เก็บเวชระเบียน ใน My doctormate ของเรา มีเฟอร์นิเจอร์ครบแทบจะทุกหมวดหมู่ที่จะต้องใช้ในคลินิกจริงๆนะคะ หรือถ้าเราเป็นโรงพยาบาลก็สามารถสั่งไปได้ แม้กระทั่งโต๊ะทำงานของคุณหมอเรามีให้คุณเลือก เยอะรุ่นมากนะคะ ถ้าใครสนใจแล้วก็ตอนนี้นะคะ ยิ้มกำลังมีโปรโมชั่นดีๆ คือถ้าเกิดว่าลูกค้าเริ่มต้นไม่ถูก ห้องตรวจก็ต้องต้องจัด ไหนจะที่เก็บยาที่เก็บเวชระเบียน เรามีแค่ห้องโล่งๆ เรามีแค่อาคารโล่งๆ เรามีแค่ตึก เราไม่มั่นใจเลยว่าเราจะเริ่มมันอย่างไรนะคะ ลองโทรเข้ามาหาเราก่อนนะคะ ยิ้มจะได้แนะนำ เพราะในบางเรื่องอะค่ะ มันอาจจะมีรายละเอียดที่จะแนะนำทำให้ลูกค้าเดินต่อไปได้อย่างง่ายๆ เพราะว่าก้าวแรกอาจจะยากหน่อย ก้าวต่อไปก็ง่าย <laughs> ไม่มีมุกอะไร <laughs> ก้าวแรกอาจจะยากหน่อยนะคะ แต่ถ้ามาเจอ My doctormate นะคะ ก้าวต่อไปคือหลับตาเดินได้เลยค่ะ สบายมากนะคะ วันนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาบอกเนื้อหาคอนเทนต์อะไรมากมาย สิ่งที่อยากมาอวดลูกค้าจริงๆอ่ะ คือเคาน์เตอร์ตัวนี้มันน่ารักมากจริงๆ มันเป็นสีฟ้าอ่อนๆ ซึ่งแบบ ยิ้มชอบมาก แล้วดูดิ ดูสตูลูกเต๋าสิคะ ก็สีฟ้าแบบ match ได้อีกอะ คือมันมีความรู้สึกแบบเออ มันสดใสไปหมดเลยอะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ในคลินิกของเรามีความสดใส มีความแบบเห็นแล้วแบบอยากจะยิ้มให้เห็นฟัน สามสิบสอง ซี่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกแบบสดใสมากอะไรอย่างเงี้ย แนะนำนะคะ โทนสีพวกนี้คือช่วยได้มากจริงๆนะคะ มันเปลี่ยนลุคเคาน์เตอร์ไปได้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากให้ยิ้มช่วยปรับลุคภายในคลินิกของคุณนะคะ ติดต่อมาหาพวกเราได้ นอกจากยิ้มยังมี master designer ตรงนี้ด้วยนะคะ ช่วยคุณคิดแล้วก็ pick up ตัวสินค้านะคะ ให้เหมาะกับพื้นที่แล้วก็การใช้งาน วันนี้นะคะ ตัวยิ้มแล้วก็ Master Designer นะคะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วยังไงเราเจอกันในคลิปหน้าในการไลฟ์ครั้งหน้าว่าเราจะมาแนะนำเรื่องอะไร วันนี้อยากจะอวดแค่เคาน์เตอร์สวยๆ สดใสตัวนี้นะคะ DM หนึ่งศูนย์ห้าสาม นะคะ จดเอาไว้ได้เลย เราทักเข้าไปในช่องทางไลน์ทีมงานรอ รอทำใบเสนอราคานะคะ เพราะฉะนั้นเจอกันในครั้งหน้าวันนี้ยิ้มไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย